ไปดูประเด็นของ ADVANC Info Service คุณสุภชัยครับ
ครับ
กับการเตรียมเข้าซื้อกิจการบริษัท Triple Tree ขออภัยครับ Triple T Broadband จำกัดนะครับหรือว่า 3BB รวมถึงกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่าในส่วนของ Just Eve นะครับล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าจากทางกสทช.
อืม
จากก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
เราก็ได้พูดถึงกรณีที่ซอยสายลมเนี่ยมันเงียบสงัดผิดปกติ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซอยสายลมคือที่ตั้งของสำนักงานกสทช.
ครับ
นะเรื่องของ ADVANC จะซื้อ 3BB ซื้อ Just Eve เนี่ยมันเงียบผิดปกติอย่างไรบอกไม่ถูก
<laughs> ครับ
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวแล้วเป็นอย่างไร
ครับก็เป็นการเปิดเผยโดยคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะครับรักษาการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้นะครับที่ปรึกษาทางการเงินอิสระหรือ IFA นะครับได้มีการจัดทำแผนว่าด้วยเรื่องของ ADVANC เนี่ยเข้าซื้อกิจการ 3BB แล้วก็ซื้อหน่วยลงทุนของ Just Eat นะครับและก็ส่งเอกสารนะครับที่มีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้กับสำนักงานกสทชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ตรวจสอบ ข้อความครบถ้วนสมบูรณ์ของข้อมูลนะครับหากตรวจสอบครบถ้วนแล้วก็จะนำรายงานดังกล่าวขึ้น เสนอนะฮะกับสำนักงานกสทชนะครับหรือคณะกรรมการกสทชเนี่ยเพื่อพิจารณาภายใน 60 วันนั่นเองนะครับ
เป็นการเสนอต่อบอร์ดกสทช.นะฮะโดยสำนักงาน
ใช่ อือหือ
ขณะที่แหล่งข่าวจากวงการธุรกิจสื่อสารนะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีการนำเสนอแผนดังกล่าวเนี่ย ต่อบอร์ดกสทช.ให้พิจารณาภายในช่วงกลางเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
ครับ
ซึ่งหากว่าเห็นชอบนะครับก็จะมีการแจ้งกลับไปยัง ADVANC นะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการชำระเงินค่าหุ้น 3BB และหน่วยลงทุนของ Just Eve ให้กับทาง Jasmine International นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 32,420 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีการโอนหุ้นเข้าพอร์ตของ AIS ส่วนการตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับของ AIS ก็คือในส่วนของ AIS IF เนี่ย
ครับ
จะมีการพิจารณาความเหมาะสมของต้นทุนทางการเงินเมื่อเปรียบเทียบกับการออกหุ้นกู้หรือจากแหล่งเงินประเภทต่างๆโดยหากว่าได้ต้นทุนที่ดีกว่าก็พร้อมจะมีการจัดตั้งกองขึ้นมาทันทีแล้วก็จะมีการโอนทรัพย์สินของ AIS เนี่ยเข้าไปไว้ในกองทุนใหม่
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นนัยยะสำคัญ
ครับ
อย่างหนึ่งคุณสุภชัยฮะต่อความเป็นไปในอนาคตของกอง Just Eve
อืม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 
เนื่องด้วยกอง Just Eve เนี่ยเป็นกองที่มีต้นทุนทางการเงินสูง
ใช่
กล่าวคือต้องจ่ายดอกเบี้ย
<laughs>
ให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยในอัตราที่สูงมาก
ใช่
นะมันก็เลยเป็นที่มาว่ากองทุนเลยต้องคิดค่าเช่า
อือหือ
กับโอเปอเรเตอร์เนี่ยในราคาที่มันสูงกว่าราคาตลาดด้วยเช่นกันอันนี้ก็ตามประเด็นที่เราเคยนำเสนอกันมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ ครับ
ฉะนั้นการตั้งกอง AISIF เนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าจะทำให้ต้นทุนทางการเงินต่ำลง
อือหือ
นั่นหมายถึงดอกเบี้ยจ่ายให้กับผู้ถือหน่วย
ครับ
นะฮะหรือว่าในรูปของปันผลเนี่ย
อือหือ
มันจะต้องลดลงนะฮะตรงนี้เองก็อาจจะ
อืม
ไปมีการพิจารณานะฮะใช้แหล่งเงินประเภทอื่นๆเข้ามาทดแทนแต่หากศึกษาแล้วนะฮะในแง่ของผลตอบแทนเนี่ย
อืม ครับ
มันเหมาะสม
ครับ
และผู้ลงทุน
อือฮึ
เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ยินยอมพร้อมที่จะเข้ามาลงทุน
อืม ครับ
ในตัวของ AIS IF นะฮะเราก็คงได้เห็นรูปหน้าค่าตาของกองทุนเนี่ยนะเกิดขึ้นหลังจากที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับการทำรายการซื้อ 3BB แล้วก็ Just Eve จบสิ้นลงแล้วและนั่นเองก็จะหมายถึง
อืม
ตัวของ Just Eve เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คงจะ ต้องปิดกองลง
อา
นะฮะเมื่อถึงครบกำหนดนั่นคือปี 2572 ถูกไหมโอเค
อาใช่ๆ ครับ อือฮึ
ก็ในลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่า terminal value จะเป็นศูนย์
อืม
ใช่ไหมครับก็ไม่มีการต่ออายุของกองออกไปก็เดี๋ยวติดตามดูนะฮะเป็นประเด็นกันไป
ครับ อือฮึ
เรื่องไหนจะมาก่อนแต่ก็ดูแล้วเนี่ย
ครับ
สักกลางเดือนเมษายนน่าจะได้เห็นนะ
อืมๆๆใช่
น่าจะได้เห็นนะ
ครับ
การอนุมัติของกสทช.ให้ AIS เข้าทำรายการได้ แตกต่างกับกรณีของ True กับ DTAC
<laughs> เออยังไงฮะยังไงฮะ <laughs> เออ
อันนี้คือเขายื่นเลย
เออๆอา
ยื่นเพื่อขอให้กสทช.เนี่ย
อา
พิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อ๋อๆอันนี้อนุมัติหรือไม่อนุมัติเออ
แต่ของ True กับ DTAC เนี่ยเขายืนกรานแต่แรกว่ากสทช.ไม่มีอำนาจจะมาพิจารณาอนุมัติไม่อนุมัติ
ครับ อา
เจ้าทำได้แค่รับทราบ
ๆอาเท่านั้น <laughs> เออนะครับ
เท่านั้น ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้
ครับ
มีทาง Citigroup คุณสุภชัยครับเมื่อวานเนี่ยได้ มีการ revaluate นะครับแล้วก็ปรับประมาณการของ ADVANC ไว้น่าสนใจครับมีการกำหนดคำแนะนำซื้อ
ครับ อือฮึ
พร้อมทั้งปรับเพิ่มราคาเป้าหมายเนี่ยขึ้นเป็น260 บาท
ครับ
ขณะเดียวกันนายพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จาก K Security นะครับประเมินมูลค่าเพิ่มของหุ้น ADVANC ภายหลังควบรวมกิจการกับ 3BB และ Just Eve เนี่ย
อือฮึ
ไว้ที่7บาท65 สตางค์
อืม
จากราคาเป้าหมาย233บาท85 สตางค์กล่าวคือเมื่อรายการแล้วเสร็จ
ครับ
นะฮะมูลค่าที่คุณพิสุทธิ์ประเมินไว้เนี่ยคือจะต้องเอา7บาท65 ตังค์
อือฮึ
มา add on
ครับ
คือมาบวกรวมเข้าไปกับราคาเป้าหมายที่233บาท
อืม
85 สตางค์นะครับก็จะตกอยู่ประมาณ241
ครับ
บาทกว่าๆ
อืม
241 บาท50 ตังค์
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลังจากที่มีการควบรวมแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในไตรมาส2นี้หรือเปล่านะครับสำหรับในแง่ของธุรกรรมดังกล่าวนั่นเองนะครับ